เจริญสุขญาติโยมสาธุชนผู้ฟังรายการทุกท่าน วันนี้พบกับรายการธรรมะสู่สันติอีกเช่นเคยเป็นประจำในวันและเวลาเดียวกันนี้ อาตมาภาพในนามของคณะศิษย์วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามในสถาบันพุทธภาวนาวิชาธรรมกาย อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ปกติแล้วก็ได้นำธรรมบรรยายเสนอแด่ท่านผู้ฟังเป็นประจำวันนี้ก็เช่นเคยได้นำบรรยากาศการอบรม ธรรมปฏิบัติของข้าราชการตำรวจ กองกำกับการสามกองบัญชาการการศึกษาที่เข้าไปรับการอบรม จริยธรรมและศีลธรรมที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม ท่านเหล่านั้นได้ถามปัญหา กับหลวงพ่อพระมหาเสริมชัยชยมังคโลว่าการประพฤติปฏิบัติตามแนววิชาธรรมกายนั้นมีหลักอย่างไรซึ่งหลวงพ่อก็ได้ ชี้แจง ให้ท่านเหล่านั้นได้เข้าใจในเนื้อหาของธรรมะและแนวทางวิธีการปฏิบัติ ตามแนววิชาธรรมกายของพระพุทธเจ้าที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรได้ถ่ายทอดสั่งสอนเอาไว้ซึ่งเนื้อความ ใน วันนี้ก็เป็น เนื้อความต่อจากคราวที่แล้วจึงขอเชิญท่านสาธุชนทุกท่าน ผู้สนใจในการศึกษาและปฏิบัติธรรม มาตั้งใจสดับเนื้อหาสาระของ ธรรมะ ในวันนี้โดยพร้อมกันณบัดนี้
และการที่จะรู้ว่าอาหารใดดีเลิศประเสริฐสีอย่างเดียว และต้องครบถ้วนเพียงพอในร่างกายด้วยนะ ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง นี่ท่านจำไว้ หรืออาหารอย่างใดเป็นโทษแต่อย่างเดียว หรืออาหารอย่างไรที่มีโทษบ้างเป็นคุณบ้าง ที่จะเกิดแก่ร่างกายของเรา เราจะเอาแบบว่าชาวบ้านเอาแค่นี้ พอไหม จะตอบว่าพอก็ได้ แต่ว่าเมื่อไรไปหลง รับทานอาหารที่เป็นโทษโดยเราไม่รู้ตัวไม่ได้ศึกษา หรือขาดแคลนอาหารสารอาหารที่สำคัญบางอย่าง ท่านก็ มีสุขภาพที่เจริญดี ในระดับหนึ่งหรืออาจจะแย่ลงไปอีกในระดับหนึ่ง แต่ถ้าท่านได้ศึกษา ว่า อาหาร ที่ดีมีประโยชน์คุณค่าแก่ร่างกายแท้ๆมีอะไร กี่อย่าง ควรจะรับประทานกี่มากน้อย อะไรเป็นโทษอย่างแท้จริงหลีกเลี่ยงไปเลย อะไรมีคุณบ้างโทษบ้าง ถ้าว่ารับทานเกินขนาดจะมีโทษ ท่านก็พึงพิจารณาเอา อย่างนี้ สำหรับตัวท่าน นะ และ ในขณะเดียวกันจะรับทานกี่มากน้อย ท่านจะต้องหารายได้เท่าไหร่มันจึงจะเพียงพอเหมาะที่ท่านจะทำให้สังขารร่างกายของท่านอยู่ยงคงกระพันไม่รู้จักตาย ให้อยู่ยงคงกระพันไม่รู้จักตาย นั่นแหละ เมื่อท่านยังไม่รู้ตรงนี้ฉันใด ก็เหมือนไม่รู้ธรรมะ ข้อปฏิบัติ ที่ดีเลิศให้ทั้งคุณ เป็นความเจริญและสันติสุข อย่างเดียวไปจนถึงความพ้นทุกข์อย่างถาวรอย่างแท้จริงเนี่ยท่านก็ยังไม่รู้หมดอ่ะ ท่านจะรู้ว่าเอออันนี้เป็นคุณบ้าง อันนี้เป็นโทษบ้าง อ้าวอันไหนพอละเว้นก็ละเว้นบางทีดูเหมือนว่ามีคุณแต่ว่ามีโทษ นี่ท่านรู้บ้างไม่รู้บ้าง เพราะฉะนั้นการทำคุณความดีในระดับหนึ่งมันก็ได้ในระดับหนึ่งและมันอาจจะมีส่วนเสียได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้า ท่านพิจารณาเห็นว่า ชีวิตเราน้อยนัก ชีวิตเราเนี่ยน้อยนัก มีโอกาสแล้ว เกิดมานี่อย่างเก่งอายุโดยเฉลี่ยประมาณเจ็ดสิบห้าปี เดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้ว แล้วในช่วงชีวิตที่เหลือเนี่ย ท่านได้ทำคุณความดีที่จะเป็นเสบียงเลี้ยงตัวไปได้แค่ไหน ที่จะให้ เทลงลุ่มลงลาดลง สู่พระนิพพาน หรืออีกในหนึ่งสู่ ทางพ้นทุกข์อย่างแท้จริง เริ่มตั้งแต่เจริญและสันติสุขอย่างชาวโลก และพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ไปเรื่อยๆ ท่านได้ทำแค่ไหน และอย่างไร พูดอย่างง่ายๆท่านทำที่พึ่งของท่านไว้แค่ไหนเหมือนกับว่าท่านสร้าง อาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของท่าน ท่านจะถามว่าสร้างกระต๊อบแค่นี้ผมก็อยู่ได้ พอใจไหมครับ ท่านก็ตอบเองได้ บางทีแต่มันรั่วฝนเปียกมั่งน้ำท่วมบ้าง เหลือบยุงริ้นไรมันกัดท่านบ้างดีไม่ดีงูพลอยขึ้นมาบนบ้านท่านกัดท่านก็ได้ ตายโดยไม่รู้ตัวโดยเร็วก็ได้ แต่ถ้าท่านทำบ้านที่ดีมั่นคงขึ้นไปมันก็ปลอดภัยสำหรับท่านมากขึ้น คำถามของท่านเป็นฉันใดเรื่องธรรมะมีอุปมาอุปไมยดังเรื่องอาหารหรือเรื่องการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยสำหรับท่านฉันนั้น อย่างอาตมา พอเห็นแล้วโอ้ เรามีชีวิตเหลืออยู่เพียง เอาละสามสิบปีสี่สิบปีอย่างเก่งนะ อยู่ไม่ได้แล้ว ข้อหนึ่งต้องทำประโยชน์แก่ตัวเอง ข้อสองต้องช่วยทำประโยชน์แก่ผู้อื่น นี่ อันนี้มันเป็นอารมณ์ของอีกประเภทหนึ่ง แต่ว่าอย่างน้อยให้ทำประโยชน์แก่ตัวเองเนี่ยอยู่ในการครองเรือนเนี่ยบรรลุมรรคผลได้หรือทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้ มีมากต่อมากไปในสมัยพุทธกาลหรือแม้ในสมัยนี้ก็น่าจะมี แต่เขาไม่เปิดเผยคือทำความดีไปจนถึงขั้นเป็นพระอริยบุคคล บุคคลที่ บรรลุมรรคผลนิพพานตั้งแต่พระโสดาบันบุคคลขึ้นไปแม้เป็นฆราวาสเขาเรียกว่าพระอริยบุคคล เรียกว่าผู้ประเสริฐพระแปลว่าผู้ประเสริฐแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสเรียกอย่างนั้นแล้ว นั่นเป็นอย่างนั้น ถ้าถึงขั้นเป็นพระอริยบุคคลก็เที่ยงต่อพระนิพพาน และปิดประตูอบายทั้งหมด แต่ว่า แม้เราไม่ถึงขั้นนั้นตั้งใจให้ดีที่สุดนี่คืออาตมาจะบอก ตั้งใจให้ดีที่สุดอย่าถอยหลัง อย่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ออกนอกทางศีลธรรม อยู่ในศีลอยู่ในธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปศีลท่านรู้แล้ว ธรรมก็คุณความดีธรรมะเนี่ย ตั้งแต่ทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลทำไปเลย ให้ได้ผลดี ตามลำดับเราทำได้อาตมาทำได้สิบปีที่ยังอยู่ในเพศฆราวาส และเมื่อเราทำได้มากนะคุณโยมจะบอกให้ คุณโยมพิจารณาโดยดีบางคนมีครอบครัวมีลูกมีหลาน หรือแม้อยู่ในครอบครัวที่ มีพ่อแม่พี่น้อง มันมีคนดีคนไม่ดีดีมากดีน้อยเลวมากเลวน้อยอยู่ในบ้านเรานั่นแหละ แต่ถ้ามีคนประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมากขึ้น แม้คนหนึ่งในครอบครัวนั้น ก็จะเป็นแสงสว่างคือเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น เป็นข้าราชการตำรวจที่มี จิตใจสูง ใครเห็นก็เคารพนับถือเป็นเกราะป้องกันเราทุกเมื่อทุกด้าน เรายกตัวอย่างง่ายๆเอาละ เหมือนท่านรัฐบุรุษหรือท่านองคมนตรี พลเอกเปรมติณสูลานนท์นี่เป็นตัวอย่างที่ เรา พึงเข้าใจว่าอ๋อคนดี ท่านดีระดับประมาณนี้ คนก็นับถือนะ หรือแม้แต่นักการเมืองหรือนายกรัฐมนตรี ที่มีความประพฤติดีไม่กินไม่โกง สมถะยังเป็นเกราะป้องกันป้องกันไปถึงพรรคการเมืองนั้นแม้จะมีคนไม่ดีอยู่บ้าง นี่คือเกราะป้องกัน นี่ในระดับสูง ในระดับเราเหมือนกันลองทำดีอย่างนั้นแล้วเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ มันดีประเสริฐไปยิ่งยิ่งขึ้นไปและจะบอกอะไรให้ เมื่อท่านประกอบด้วยทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ว่าทำงานดี ด้วยอัธยาศัยใจคอที่ดี ทำปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังสติปัญญาความรู้ความสามารถ ถามว่าถ้าจะมีการเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าท่านเป็นผู้บังคับบัญชาท่านจะเลือกใคร ท่านจะเลือกใคร เกิดมีคนมีความรู้มีความสามารถเท่ากัน แต่คนหนึ่งไม่ค่อยมีคุณธรรมแต่อีกคนหนึ่งมีคุณธรรม เรียบร้อยดีไม่มีโทษรู้จัก กตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ถามว่าท่านเป็นผู้บังคับบัญชาท่านจะเลือกใคร ท่านจงตอบท่านเองว่าการปฏิบัติธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนั้นควรกระทำหรือไม่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าฉกฉวยไปว่า เกิดตายซะก่อนยังเรายังไม่ทันได้ตั้งตัว ถ้าเราทำความดีอยู่ไม่ต้องห่วง มันเปลี่ยนแต่ร่างเหมือนท่านเปลี่ยนแบบฟอร์มเนี่ย เท่านั้น นะ นี่ท่านกำลังใส่แบบฟอร์มอย่างนี้เดี๋ยวท่านไปถอดแล้วออกมาอีกแบบ แล้วท่านก็จะกลายเป็น ด้วยคุณความดีปรุงแต่งขึ้นมาโอ้ มีความสุขความเจริญในภพภูมิที่ดียิ่งขึ้น เพราะความตายมันไม่เลือกใครนะและไม่เลือกเวลาด้วย นี่อาตมาก็จึงบอกให้ท่านไปคิดเอาเอง ว่าท่านควรจะปฏิบัติในระดับไหนแต่แม้ว่าการแข่งขันการอะไรต่ออะไรเราแข่งขันกันโดยธรรม อาตมาจะบอกโยมนะอาตมาทำงาน ไม่ใช่ไม่มีการแข่งขันแต่เราใช้ขันติธรรมเราใช้พรหมวิหารธรรมเราใช้คุณธรรมของเราด้วยศีลสมาธิปัญญาของเราเนี่ย โยมเชื่อไหม ชนะได้ ชนะได้เลย แม้ว่า ผู้ที่เป็นบังคับผู้บังคับบัญชาเนี่ย บางคนก็งี่เง่า เห็นคนที่ประจบสอพลอ แต่ว่าเป็นคนไม่ดี ว่าเป็นคนดี นะต้องว่าประจบสอพลอ มีการนำเจ้านายไปเลี้ยงสุรานารี ฝรั่งบางคนมันก็ชอบนี่ ไม่ใช่บางคนมากต่อมากมันชอบ แต่ตัวเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดินไปเดินมาเที่ยวนินทาคนนั่นเที่ยวเอาเรื่องคนนั่นไปฟ้องเจ้านายคนนี้ เจ้านายเลยเชื่อ อืมเชื่อ เชื่อไอ้เจ้าเนี่ย มาบีบอาตมาเนี่ย อาตมาอยู่ด้วยขันติธรรม แต่ทำความดีตลอด ลงท้ายไอ้นั่นแพ้ภัยตัวเองไอ้เจ้านายนั่นตอนหลังถูก เขาเรียกว่า ที ดี วาย Temporary Duty ให้ไปรักษาการหรือว่าให้ไปช่วยราชการหน้าที่แห่งหนึ่ง เพียงเพื่อหาตำแหน่งลง หาไม่ได้สามเดือนหาไม่ได้กลับมาที่สำนักงาน เดิม อยู่หนึ่งเดือนแล้วย้ายกลับไปต่างประเทศ และปลด หลังจากนั้นเขาส่งคนดีมาเป็นผู้บังคับบัญชาอาตมา คนดีมีความรู้มีความสามารถ เขาอ่านออกว่าคนไหนดีคนไหนเลวเขาไม่โง่งี่เง่า อาตมาก็เลยถูกยกย่อง ถูกให้งาน ถูกส่งให้ไปศึกษาในต่างประเทศเป็นของปกติ ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ดีกว่าเมื่อครั้งผิดศีลผิดธรรมมากมายนัก นี่คือสิ่งที่จะเล่าให้ฟังฐานะ เจริญขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ว่าเมื่ออาตมาปฏิบัติไปเรื่อยๆหนักเข้าก็เลย วางแผนชีวิตของตนสิบปีก่อนบวช แล้วก็บวชก่อนเกษียณสามปีเพื่อปฏิบัติพระศาสนา แล้วก็ดังที่ทำให้เห็นนี่ นี่ก็ทำไว้ให้ลูกหลาน และจะบอกกับท่านว่าอาตมามีประสบการณ์ในชีวิตทางโลกมามาก ไม่ใช่น้อยๆห้าสิบเจ็ดปีเต็มก่อนบวช ก็มีประสบการณ์เต็มที่เพราะฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายบางคนอาจจะแค่ลูกระดับลูกหรือระดับหลานก็ยังมี อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมเนี่ยทำไปเถอะ ดีเหลือเกิน ทีนี้ เอาละเหลือเวลาอยู่หน่อยหนึ่ง คงจะต้องมาข้อหนึ่ง ที่ว่าต้องการทราบหลักธรรมในการดำเนินชีวิตครอบครัวให้เป็นสุข และหลักธรรมในการรับราชการให้เจริญก้าวหน้า ให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน และก็รวมถึงว่าเมื่อความทุกข์ใจเกิดขึ้นการฝึกสมาธิจะแก้ทุกข์ได้อย่างไรมันก็คงจะปนๆกันไปในเรื่องนี้นะ เพื่อให้ง่ายเข้า แต่ว่าเอาข้อแรกให้หนักก่อน หลักธรรมที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงไว้ ว่าถ้าใครปฏิบัติตามนี้ ได้รับผล เป็นความเจริญและสันติสุขในปัจจุบันทันตาเห็น นี่ข้อข้อแรก อันนี้มีชื่อเรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ ประโยชน์สุขในปัจจุบันซึ่งอาตมาได้นำออกใช้สอนอยู่เสมอ แต่ว่าในระยะเวลา นี้จะพยายามพูด พอเข้าใจ ไม่ต้องละเอียดละออมากนักแต่ท่านทั้งหลายก็พอเข้าใจได้ ข้อหนึ่ง อุฏฐานสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร เอาละข้อนี้เป็นคำ สอน ที่พื้นพื้นเต็มที ใครๆก็รู้ แต่ว่า คนส่วนมาก ทั้งๆที่รู้ แต่ขาดสำนึกในหน้าที่รับผิดชอบ ต่อตัวเอง ต่อครอบครัว ต่อวงงาน และต่อหมู่คณะ การเสียสละ ในการปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบ ต่อตัวเอง ต่อครอบครัวต่อวงงาน บางทีก็ย่อหย่อนเพราะขาด สำนึกในหน้าที่รับผิดชอบ สำนึกในหน้าที่รับผิดชอบนี่ฝรั่งเขาเรียก sense of responsibilities รับผิดชอบต่อตัวเองและรับผิดชอบต่อผู้อื่น ง่ายๆว่าในครอบครัวเมื่อกี้ท่านถามเกี่ยวกับครอบครัว เราต้อง ดูว่า รายได้เราน้อย รายได้ข้าราชการทุกระดับน้อย ไปเทียบข้างนอกไม่ได้หรอก น้อยทีเดียว แต่ก็น้อยพอให้อยู่ได้นี่ท่านต้องเข้าใจนะเขาไม่ได้ว่าน้อยให้เราอดตายไม่ใช่ ราชการไม่ให้เราอดตายอะ แต่น้อยพออยู่ได้ ตามฐานะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไง ในครอบครัวเนี่ยแทนที่เราจะไปสัมมาเลเทเมา ในอบายมุข นี่ได้ยินบ่อย เดี๋ยวก็เลี้ยงเพื่อน กินเหล้า เดี๋ยวก็ ปะเหมาะก็ไปเคล้านารีอีกปะเหมาะก็ไปไนท์คลับมีอะไรก็ไปอย่างนั้น ใช้เวลาไปในเรื่องไร้สาระ เสียไปเปล่าประโยชน์ ในครอบครัวเราต้องขยัน นี่เป็นหัวหน้าครอบครัวต้องขยันในเมื่อรายได้เราเพียงจำนวน จำกัด อะไรที่จะเป็นรายได้โดยสุจริตธรรมทำทีเดียวจะขอยกตัวอย่าง ครูของอาตมาสมัยเรียนอยู่ชั้นมัธยมสามสี่เออสี่ห้าหก มีครูอยู่คนหนึ่ง แกชื่อครูแวว รูปร่างใหญ่ มีลูกชายหลายคนลูกชายเป็นเพื่อนอาตมา ตกเย็น เลิกจากโรงเรียนไปซื้อ ถั่วถั่วลิสงเออไม่ใช่ถั่วเขียว แล้วไปตัดใบไผ่ เอามารองก้น เข่ง ล้างถั่วเขียวโรย แล้วก็ปูด้วยใบ ไผ่เป็นชั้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 น น้ำราด เป็นวิธีการเพาะถั่วงอก นี่ อาตมาออกอากาศนะเรื่องนี้นะ ได้ยินว่า ตำรวจ ที่ไหนไม่รู้เขาทำแต่ก็จะทำตามอาตมาหรือเขาคิดทำเองก็แล้วแต่เป็นของดี เขาทำอย่างนั้น นี่ท่านทำอย่างนี้นะครูแววเนี่ย เสร็จแล้วพอตีสี่ ถั่วงอกมันก็งอก นะ ท่านก็ มาจัดการเอาน้ำล้าง แล้วก็ซาวเอาแต่ ตัวถั่วงอกดีๆทำเป็น ใส่ภาชนะอะไรเรียบร้อยไปส่งตลาด เนี่ยตีสี่ตีห้าถึงแล้วตลาด พอหกโมงเช้าเขาขายได้แล้วหรือตีห้าครึ่งเขาขายได้แล้วในตลาดสด ท่านทำอยู่อย่างนี้จนกระทั่งส่งลูกเล่าเรียน สำเร็จเพื่อนของอาตมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด นี่แหละ หลายจังหวัดมาทีเดียว แต่ว่าจะไม่บอกว่าอยู่จังหวัดไหนไปเดี๋ยวจะรู้ว่าคือใคร นั่นแหละโยมพ่อ ของเพื่อน เพาะถั่วงอกขาย ส่งลูกให้เรียนจนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ลูกหลายคน คนหนึ่งเป็นเพื่อนอาตมานี่คือตัวอย่างท่านจงเอาตัวอย่างนี้ มีบางท่าน ไปคิดที่จะทำอะไรดีเนาะ บางท่านทำขนมทองม้วนขายส่งเลย นี่ก็มี นี่นะสมัยนั้นนะ สมัยใหม่นี่ก็มีเพาะเห็ดเนี่ยท่านลองทำดูสิ เห็ด ของดี เออเพาะเห็ดดีๆไปศึกษามาสิ เขาสอนด้วย ทำขาย ส่งเลย ช่วยกันทำถ้ามีสามีภรรยาอยู่ร่วมกันเนี่ยสอง สามีภรรยาช่วยกันคนละไม้ละมือ ส่งตลาด รายได้พอมากด้วย และแม้แต่ว่าบางคนเนี่ยที่ขอนแก่น ใครอยู่ขอนแก่นมีไหมเนี่ยมีไหม มีไหมขอนแก่นฮะเอาละ นั่นน่ะส้มตำมันมีเจ้าหนึ่ง เจ้าที่เลยไป อ่า อ่ามันมีโรงเรียนนะอาตมาก็จำชื่อถนนไม่ได้ แต่ก่อนเนี่ย มันที่สวนว่างๆโล่งๆแกนั่งขาย มันมีร้านขายอาหารไทยแล้วก็เลยไปหน่อยแกอยู่ทางขวามือ นั่น ถ้าท่านจะนั่นจะพอจำได้ มีหม้อ หม้อเขียว ขนาดนี้นะ สามหม้อ ใส่น้ำปลาร้า มีปูดอง ใส่น้ำปลามีปูดอง สาม สามสี่หม้อ แล้วก็ มะละกออีกพเนินเทินทึกมีพี่น้องมาช่วยสับ ท่านรู้ไหมส้มตำรสดีแห่งหนึ่งก็คือขอนแก่น แต่ก่อนนะผู้ลากมากดีขึ้นเครื่องบินไปลงขอนแก่นถ้าขากลับไม่ซื้อส้มตำเจ้านี้กลับมาส่ง ห้ามเข้าบ้านนะ นี่มันดีอย่างนั้นน่ะ เขาขายจนเขาส่งลูกไปเรียนนอกนะเจ้านั้นเนี่ย เรียนนอกสำเร็จมา นี่แหละอาตมายกตัวอย่างให้เห็น ว่าถ้าขยันลูกเดียวไม่ต้องอด แม้แต่คนที่ว่าตกงงตกงานเนี่ย ทำอะไรก็ได้ที่เรานึกเห็นว่าคนอื่นไม่ไปแย่งงานคนอื่นเขา ที่มันมีพอมีลูกค้าเราทำได้ขอให้ดีตัวเดียวให้จริงตัวเดียวเท่านั้นน่ะ นี่แหละอุฏฐานสัมปทาความถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ทำอาชีพประกอบ ให้ได้รายได้มาอย่าไปเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ ส่วนในทางราชการ ก็จงทำตามหน้าที่รับผิดชอบให้สมบูรณ์ นี่เมื่อเราทำได้อย่างนั้นผู้บังคับบัญชาเขาจะมองเห็นใคร คนดีจริงๆนะมันมีไม่มากท่านลองปฏิบัติดีๆสิ ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาท่านจะเห็นใครนอกจากคนขยัน นะแต่ขยันแล้วขออย่างเดียวว่าอย่างโง่ ฉลาดหน่อย ศึกษาหาความรู้ ให้มันพัฒนาตัวเองถ้าขยันด้วยโง่ด้วยสวัสดีเลยไอ้นั่นไปใหญ่ไปโต ใช่ไหมเออต้องขยันพยายามฉลาด ศึกษาหาความรู้เข้าไว้ นี่ ข้อสอง อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษารักษาอะไรล่ะ รักษาฐานะในครอบครัว เริ่มแต่อย่าทำให้ครอบครัวแตกแยกอย่ามากชู้หลายเมีย ถ้ามีอย่างนี้แล้วครอบครัวแตกแยกค่าใช้จ่ายเสียหายมากมาย เราก็แย่ ใช่ไหม รายได้เราเท่านี้เราไปบีเบียน้อย มีอีหนูหรือไปเที่ยวอย่างง้นอย่างนี้ เงินก็เสียกลับมาเมียทะเลาะกันอีกดีไม่ดีแตกแยกกันกลายเป็นยากจนเข็นใจหนักเข้าไปเลยเพราะมีลูกมีหลานด้วยกันลำบากกันไปหมด เพราะฉะนั้นต้องรักษาฐานะของครอบครัว ซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อกันเห็นอกเห็นใจกันนี่ นี่ครอบครัว ฐานะในวงงาน เราต้องรักษาเหมือนกัน รักษาคือทำให้ดีที่สุดพยายามศึกษาหาความรู้มาพัฒนาตนเองให้ดีที่สุด เขามีการศึกษาเพิ่มเติมก็ไปเข้าเรียนกับเขา ถ้ามีเวลาว่างเรียนเลย อะไรมันเรียนได้ภาคค่ำภาคไปรษณีย์เรียนพัฒนาตัวเองขึ้น ให้มันได้ปริญญา เลื่อนวิทยาฐานะของตัวเองหนุ่มแน่นทั้งนั้น ทำได้ทั้งนั้นอาตมานี่แก่ๆมาบวชเมื่ออายุห้าสิบเจ็ด มาแล้วนี่ทางนี้เขาต้องการคนมีความรู้ เป็นปริญญาธรรมอาตมาก็เรียนจนจบปริญญาธรรมหกประโยคแก่ๆอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยมันทำได้มันอยู่ที่เราเองนี่รักษาอะไรรักทั้งขยันหมั่นเพียรและรักษาฐานะในกิจการงานของเรา พัฒนาฐานะกิจการงานของเราให้มันเจริญขึ้น เช่นเดียวกันกับรักษาทรัพย์ที่ทำมาหาได้โดยสุจริต ใช้สอยทรัพย์ ด้วยความการเห็นคุณค่า ใช้สอยอย่างระมัดระวังไม่ใช้ทิ้งทิ้งขว้างขว้าง ท่านลองทำดูประหยัด นี่ รักษาทรัพย์ รักษาฐานะ ของครอบครัวรักษาฐานะของหน้าที่การงาน ไม่เหลวไหลไม่ไปทุจริตคิดมิชอบ ให้เขาจับได้ เออประเดี๋ยวมาฟังบอกหลวงพ่อบอกว่าไม่ทุจริต ให้เขาจับ ได้นะไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่จุดทุจริตทั้งปวง จับได้ไม่ได้ก็ไม่เอา นี่แหละรักษาฐานะการงานเราเดินได้อย่างผงาด เดินไปไหนไม่ต้องไปเสียว ใช่ไหม อย่างนี้เรียกว่ารักษาฐานะในหน้าที่การงาน ข้อที่สาม กัลยาณมิตรตาคบคนดีเป็นมิตรคนผิดศีลผิดธรรมชักนำไปในทางชั่ว ชักนำไปในทางอบาย เช่นนักเลงผู้หญิงนักเลงสุรานักเลงการพนันติดหวยเบอร์
ขณะนี้สาธุชนกำลังติดตามรับฟังรายการธรรมะสู่สันติที่จบไปนั้นก็เป็นการตอบปัญหาธรรม ของหลวงพ่อพระมหาเสริมชัยชยมังคโลเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามในสถาบันพุทธภาวนาวิชาธรรมกายอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีสำหรับการตอบปัญหาธรรมในเรื่องนี้ยังมีอีกในตอนต่อไป ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจโปรดติดตามได้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้รายการธรรมะสู่สันติขอลาท่านสาธุชนไปก่อนโปรดติดตามสารธรรมจากตรงนี้ได้ทางวันและเวลาเดียวกันนี้ ขอความสุขความเจริญและความรุ่งเรืองในพระสัทธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร